มิสเตอร์คูน Yeah
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในหน้าของเกม Lucky Neko ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแนะนำวิธีเดิมนะ เล่นไม่ขาดทุนครับ แต่กำไรเนี่ยอาจจะไม่มากนักนะท่านผู้ชมครับ เล่น save ทุนเป็นหลักไง คลิปที่แล้วเนี่ยจัดเกมกิเลนมาครับ ต้นเกมเสียไป ห้าร้อย เปิดได้แย่ แต่ตีทุนคืนกลับมาได้ครับ เพราะว่าเราหา bet ที่เล่นได้เจอไง เหมือนขุดบ่อน้ำมัน ปุ๊บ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 ปั๊ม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 เงินไปเลยท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนั้นกำไรมาสามร้อยครับ วันนี้ก็สามร้อยทุน หนึ่งพันเหมือนเดิมท่านผู้ชม จัดกันรอบที่สองครับ ดูว่ายังใช้ได้ทุกเกมไหม ผมแนะนำให้เล่นเฉพาะค่าย pg นะสูตรนี้ครับ ก็เช็ค bet ไปก่อนท่านผู้ชมครับ เริ่มจากสิบหมุน auto ถ้าเราได้ห้าถึงหก combo เราจะเล่น bet นั้นนะท่านผู้ชมครับ เอา กว่าจะหาเจอเนี่ย แย่ บอกเลย แต่ต้องทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันตีคุณคืนมาให้เองแหละท่านผู้ชมนะ นี่ไงวายมาใหญ่ๆ แล้ววายมาช่องสามยังไม่เด้ง ยากอยู่ครับ bet สิบ จะลง bet นี้เลยไหม จะได้เล่น bet นี้เลยไหม มากี่ตัวแล้ว โอ้ว้าวรัวๆไม่ต้องแทบน้ำอ่ะ รอบที่สามครับ รอบสุดท้ายนะท่านผู้ชม มาหนึ่งตัวครับ นี่ไง ยากอีกแล้ว เกมกิเลนเนี่ยรอบก่อนก็ออกทรงนี้นะท่านผู้ชมครับ ว่าจะตีทุนคืนมาได้อ่ะ ใช้เวลานานมากนะ เออท่านผู้ชมครับ ต้องพยายามหา bet ที่เล่นได้ก่อนนะ ไปช่วงนี้อาจจะยากเย็นครับต้นเกม เปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เหมือน bet เก้าจะเล่นได้อยู่ท่านผู้ชมครับ มีโบบะ เฮ้ยไม่เอามาเยอะจัง เฮ้ย โอ้ bet เก้า bet เก้าไหมท่านผู้ชม อยู่ bet เก้าดีกว่า นี่ไงของจริง อีกรอบแล้วกันครับ เช็คเพื่อความชัวร์ ยัง ยังไม่มา ไปต่อครับ bet แปด สิบหมุน ก็แนะนำนะท่านผู้ชมครับสมมุติว่าเรามี หนึ่งพัน เนี่ยเราไม่ควรที่จะเล่นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เรามีนะท่านผู้ชมครับ คือถ้าไป bet ยี่สิบแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ถ้ามันปุ๊บมันดูดอ่ะมันไม่เด้งคืนจบเลยนะ แล้วเราก็ต้องวนลูปแบบเติมเพิ่มไง อืมแบบนั้นไม่สวยแน่นะท่านผู้ชมครับแนะนำให้เล่นวิธีนี้ดีกว่า พยายามเล่น ไต่ทุนดีกว่านะท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องหวดเยอะไม่ต้องเสี่ยงเยอะ ประมาณนี้แหละกำไรน้อยๆแต่เล่นสนุกครับ คูณสองมา ยังไงอีกตัวนึงเบ็ดแปด ได้เรื่องยัง รอบแรกได้เสียวอยู่ ดูดิท่านผู้ชมครับคือ ผมเบ็ดสูงนะ แต่มันเสียแค่ร้อยเดียวเองอะนี่ จ่ายดีนะสำหรับเกมแมวรอบนี้ครับ เด้งรัว ตกคูณมาอีกหน่อย ผมว่าผมเล่น bet แปดดีกว่าท่านผู้ชมครับเอา ผมลุย bet แปดสักแปดสิบหมุนไปเลยไหม มาเอาดีๆนะ bet แปดเอาดีๆนะ บึ๊บ ไม่ได้ bet แปดผมว่า bet เก้าน่าจะมาแหละเพราะว่า bet เก้าแตกนอกมาหนึ่งตัวนะ อืม เบาไปเลย ว่าวยาวว่าวแดกลมมันแรงชักรัวๆว่าวแม่งแข็งแรงเหลือเกินท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมครับถ้าสมมติว่ามันดูดสักเหลือสักห้าร้อยอ่ะแต่มันจะมีสักช็อตหนึ่งที่มันจะตีทุนคืนมาให้ครับ ถ้าเราหา bet ที่เล่นได้เจอแล้วนะ ย้ำว่าหา bet ที่เล่นได้เจอนะท่านผู้ชมครับ ถ้ามันไม่เด้งคืนก็คือมันไม่ใช่ bet นั้นนะท่านผู้ชม นี่อย่างที่ผมเล่นครับนี่มันมีคืนเนี่ยดูดิ มาคืน ขึ้นมาเจ็ดร้อยครับ ไปยาวๆ หนทางอีกยาวไกลครับดูทรงเกมมันเหมือนจะกักกัก เหมือนเกมกิเลนนะท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ก็เหมือนจะเข้า scatter มาสามตัว แต่ก็ยังล็อกหลบยังหลอกเราอยู่ ดูดิ ดูดิ โบะโบะโบะไปต่อไหมมาคูณสี่แล้วนะยัง เฮ้ยใบพัดอย่างเยอะเมื่อกี้ โอ้ยากเย็นครับ ยากเย็น หรือว่ามันอยู่ bet เก้าวะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมลอง bet เก้าดีกว่า bet แปดสิบไม่มาฮะ ไป bet เก้าแล้วกันครับ เพราะว่าเมื่อกี้ bet เก้ามาใช่ไหม มันแตกนอกมา น่าจะ bet เก้าแหละชัวชัว ชัวชัว โอ้โหยากมาก ยากเย็นจริงๆครับ น่าจะหมดรอบนี้ ไม่หมดดิ มันต้องไม่หมดหาเบ็ดที่เล่นได้เจอแล้วมันต้องชิลเดี๋ยวมันก็เด้งคืน อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวกับสิ่งรอบข้าง มันก็คือตัวเลขเฉยๆมันเป็นเพียงตัวเลขท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ เดี๋ยวฟรีเกมก็มา แต่กูกำหมัดรอแล้วกูกำหมัดรอแล้วท่านผู้ชมนะ <laughs> โอ้ดูดิเหลือสามร้อย คูณอยู่นะ แตกนอกได้แล้วโอ้โหยังอีก มันเคี่ยมจังหวะเกมแมวท่านผู้ชม ยังไง scatter ขอให้พี่ทีเถอะ ยากว่ะท่านผู้ชม ไม่น่าเหลือ เดี๋ยวลอง bet มือดีกว่า scatter อีกตัวหนึ่ง รอดเถอะ รอดเถอะมาขนาดนี้แล้วยังไม่รอดอีกท่านผู้ชม เกินไป หลายรอบหลายหนเลยนะ อืม มาขอ bet มือดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวจบแปดสิบหมุนนี้ โดนตรงนี้โดนครับ ตีทุนคืนยากแล้วแหละ มันลดลงมาเรื่อยๆจากพันหนึ่งเหลือสองร้อย จริงๆมันต้องมาเพิ่มเนี่ย นี่มันไม่มาเพิ่มเลยนะคุณผู้ชม เกินไหมฮะ ดูดิ ยาว ยาวไหม ยาวไป โอ้โหไม่ไม่มี ไม่มีเฮ้ยมาแล้วท่านผู้ชมสวยงาม มาเถอะ มาเถอะสิบสองหมุน รอตั้งนาน ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวอ่ะท่านผู้ชม เอาเถอะ โคตรยาก มาโคตรยาก ผมว่าแตกหนักเอาเด เบ็ดเก้าครับรอดูได้เลย หาคำพูดหล่อๆมาก่อนเนี่ยนึกนึกก่อนท่านผู้ชม คำพูดไหนจะหล่อนี่ไงมาแล้ว ไม่ทันได้นึกครับมันไม่ทันได้นึกเด มันถึงเวลาคายทุนคืนท่านผู้ชม เรามันเป็นยอดนักสู้ ไอ้แดงนั่นคือนักสู้ แต่ผมมันเป็นไอ้เขียวไง ไม่ใช่ไอ้เขียวดิไอ้ลุงเนี่ยหลายสีเลยแหละท่านผู้ชมนะ ยังไง รอมาตั้งขนาดนี้แล้ว รอมานานมาก ช็อตสุดท้ายมาสวยๆเด้งงามๆ เต็มแผงไปเลยพี่ เต็มถัง ยังไงอีกสองหมุน แม่งเด้งแต่ตรงคูณนะผู้ชม โอ้หมดแล้วเหรอ มันหมดแล้วเหรอ มันหมดแล้วใช่ไหม มันยังเด้งต่อ ได้แค่นี้จริงๆนะผู้ชม นะ ผมเล่นมากี่นาทีวะเนี่ย ประมาณสิบนาทีได้ไหม สิบนาทีกว่าๆได้ไหม นี่ ผมเล็งไว้แล้วมัน ไม่เบ็ดแปดก็เบ็ดเก้าอ่ะ ก็ประมาณนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับดูกันเอาเองแล้วกัน ลากกันแบบเหลือทุนสองร้อยอ่ะแล้วก็ ทุนร้อยหนึ่งไหมเหลือทุนหนึ่งร้อยแล้วก็ มาเข้าเซต scatter ก็กำไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับสองร้อยเจ็ดสิบหกอีกแล้ว กิเลนรอบที่แล้วเนี่ยก็คือ สามร้อยนะ ไปไปมามาสองวันนี้ เล่นบวกประมาณห้าร้อยครับท่านผู้ชมนะ